นู่นเห็นไหม
นู่นเนาะ ใช่เหรอ
แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่30,000นะต้อง ลงไปอีกใช่
ลงไปอีกใช่ไหม เออกัมบาเร
ลงแล้วขึ้นอีก
อุ้ยเดินสบายแล้วสบาย
เนี่ย
เ
สบาย
สบายก็สบาย
อ
คิดซะว่าเราไปเดินอะไรนะที่การอ่ะ
ง่ายๆง่าย
อ๋อสังเผือกครับ
เออ สันอะไรสัน
สันคมสันคมมีด
มันเป็นสันใช่ปะ
สันนอกวัวใช่
เอาอย่างไทย
พี่เคยไปยัง
ยัง ไม่มันน่าจะร้อนอ่ะไม่ชอบอะไรร้อน
สวยค่ะ
บ้าไปหน้าหนาว
สังเผือกไปนั่น
อันนั้นอยากไปอยู่ หาจังหวะอยู่
นู่นไงเขาขึ้นไปแล้วนู่น
อุ้ยมีคนถึงแล้วนู่นน่ะ 30,000น่ะ
โอ้ย
โอ้ my god
ตรงอ๋อตรงช่วงนั้นใช่ไหมครับที่มันถ่ายรูปสวย
ปลายยอดนู่น อุ้ยน้ำตก สวยมาก สวยมาก
มองไม่เห็นติดต้นไม้
อุ้ยเนี่ยนะมีคนไต่อยู่เนี่ย
โอ้ยทางรถตรงนู้น
ทำไมบ้านคนอยู่ห่างกันจังเลย
มี ทางเยอะเลย
แต่เขาอยู่กับธรรมชาตินะ
ครับ
อยู่กับธรรมชาติ
เขาก็พูดขอโทษแล้วครับ
ว้าวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สุดยอดแล้วจัมเบอร์ของเรา
คือ
เอาลง TikTok ด้วยนะ
มาเจอกันอีกแล้วจ้ะได้เลยจ้ะ มีทริปที่สอง
สวัสดีค่ะ
ทำไมเราไม่ได้นัดกันทำไมเรามาเจอกัน
ก็พรหมลิข
อยู่ในวงการนี้พี่
เออ <laughs> พรหมลิขิตพรหมลิขิต
ิตวงการนี้มันก็ต้องเจอกันสิคะ จะรอลุ้นป่าหน้าเจอกันอีกไหม
ใช่
โอ้ยไม่ทางนู้นเปิดแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะเปิด ถ่าย12,000น่าจะสวยนะ
สวยมาก
สวยไหม
สวยมากตะกี้น่ะเหนื่อยมาก
กินข้าวหรือยังคะ
ยังเลยอยู่ในกระเป๋านี่มีแต่ของกิน
อ๋อไปกิน30,000เลย
ใช่
กินละมีแรงละ
นี่เป็นยังครับ
กินแล้วกิน
กินแล้ว
เล่นโทรศัพท์ด้วยกินด้วย
เนี่ยมันยังไม่มาเลย
มันยังไม่เที่ยงเลย
ทำไมไม่มา หนูลง TikTok ไปแล้วอะ ลง story ไปเรียบร้อยแล้วอะ
โอ้มีคลื่นใช่ไหมตะกี้ ยังไม่ได้ดูไอ้อะไรเลยในโทรศัพท์
อยากลง story ใน IG อ่ะเพลงคือไม่โหลดเลยครับ
หนูโหลดแล้วนะได้แล้วนะเมื่อกี้นะอ่อมแกะ ดามินเกะอ่อมแกะอ่อมแกะเนี่ย
ออมเป๊ะออมเป๊ะ
เรียบร้อยไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย
ทีมไปไหนหมดน่ะ
ทีมเหรออยู่ข้างล่าง
ทีม
เขาไม่ได้ขึ้นมาไงหนูต้องมาเก็บไงเพราะหนูมารอบสองแล้วพี่
เขาไม่ได้รีบ อ๋อโอ้สุดยอด สุดยอดมากมารอบสอง
เนี่ย
สวยแล้วเนาะ
มันต้องลงไปตรงนี้
เนี่ยเดินไม่ยากแล้วเนาะ
โอ้โห
สวยมาก
เดินไม่ยากแล้วเนาะ
เดินไม่ยากแล้ว ชิวๆสบายสบาย อันนี้คืออะไร เนี่ย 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 บ้านคนเหรอ
ข้างในมีเที่ยวไอ้หมวยยังไง
อุ้ยอันนี้สวยมาก สวยมาก ดูดิข้างหลัง สวยจังเลย อันนี้แค่วิว สวยมาก เห็นไหม ขึ้นมาแล้วแบบว่า
เออ
คุ้มมาก มันคุ้ม
มาแล้ว
ขึ้นมาแล้วก็เฮ้ย
<laughs> ขึ้นมาแล้วก็ว้าว ว้าวมาก ว้าวมาก เฮ้ยมีเครื่องบินด้วย ขึ้นมานะคะ
อ๋อ ปั่นไฟ
อ๋อปั่นไฟเหรอโอ้ดีว่ะเนาะ ใช้พลังงานธรรมชาติใช้ลมพัดเออดีว่ะ สูงเนี่ย ปั่นไฟ โอ้ my god สวยแล้วจ้า มาแล้ว เอากลับแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหไปถึง30,000แล้วเหรอ
ครับครับ
เก่งจังเลย เอ้าโทษที
ครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เจอกันแบบไม่ได้นัดหมายอีกแล้วนะ <laughs> เดินป่านี่จะเพื่อนเยอะนะสายเดินป่า
ครับผม
โอเค อีกไกลไหมอ่ะรู้ใช่ไหม
สุดๆอ่าเนินข้างบนครับ
โอเค สวย โอเค
แต่ข้างบนมันปิดเมื่อกี้แต่ไม่แน่ถ้าขึ้นตอนนี้อาจจะเปิดก็ได้ครับ
โอเคอุ้ยเดินเก่งมากถึงไวมาก สวยมาก สวยมาก
มือผมสั่นแบบ สั่นตลอด
ตอนนี้อันตรายนะ อันนี้ไม่ให้ไปนะคะตรงนี้อันตรายอยู่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตก Oh my god วิวสวยมาก